สวัสดีครับ กับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำหมูป่าผัด บดละเอียด ครับจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลากับซีอิ๊วดำจะใส่เยอะนะครับ ซีอิ๊วดำใส่แค่ให้มันออกสีสวยงามนะครับ แล้วก็น้ำปลาก็ใส่ให้มัน รสชาติปานกลางไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันเค็มแล้วอาหารมันจะแก้ยาก หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใครยังไม่เข้าใจที่ผมอธิบายก็ทำตามภาพเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่นะครับ การ อธิบายเสียงยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ใบกะเพราลงไปครับ ใครชอบใบกะเพราก็ใส่เยอะหน่อยครับ ใส่ตามความชอบนะครับ ส่วนผมเป็นคนชอบใบกะเพราอยู่แล้วครับ ใส่ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะทำให้ กลิ่นของหมูป่านะครับ จะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็ มันส่งกลิ่นเย้ายวนครับหอมครับ นี่ครับพอใส่ใบกะเพราแล้วเรารวนได้สัก 4-5 วิครับเราขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ใบกะเพรามันสุกเกินไปมันจะไม่มีกลิ่นนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมภาชนะ โดยหมูป่าผัดขี้เมานี่นะครับ จะเสิร์ฟพร้อมคู่กับผักกาดดองนะครับถั่วฝักยาวมะเขือเปราะ หรือว่าเราจะหาผักตามท้องถิ่นก็ได้นะครับ คือผมไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าเราจะทานกับผักสดอะไรนะครับ ครับลองถ้าจะให้สวยงามหรือว่าทำขายก็ต้องลองผักกาดหอมหน่อยครับ แล้วก็ผักสลัด